สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องอู่หลานกำนันสุดนะคะ วันนี้เรามีรถหล่อๆเลยค่ะพร้อมส่งมอบนะคะ ลูกค้าอำเภอเมืองสกลนครนะคะ อีกคันค่ะ วันดีเลิกดีด้วยนะคะ วันนี้วันที่ 4 นะคะ ลูกค้า บอกงวดเมื่อกี้นะคะ ถูก38นะคะ ไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะเฮงๆต้อนรับรถคันใหม่นะคะ ตั้งแต่งวดแรกเลยเนาะ คันนี้นะคะเราแต่งให้ลูกค้าแบบว่า แต่งเต็มนะคะ ลูกค้า แต่งเต็มของเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะราวไฟหลังคานะคะ3ชั้นค่ะ ชุดขากระจกเป็นจอจานนะคะ แผงขาปั่นน้ำฝนนี่ค่ะ ตรงด้านบน ตัว ฝากระโปรงนะคะ หรือว่าหน้ากระจัง เป็นเลดนะคะ แก้มเลดตัว ครอบไฟเลี้ยวเป็นเลดนะคะ แล้วก็ กันชนเลดค่ะ บังตอ ช่องลม โลโก้หน้ากระจังด้านหน้านะคะตัวนี้ก็เป็นเลดนะคะ ลูกค้าไม่เอากระทะชุบนะคะ เอาเป็นฝาครอบล้อค่ะ เป็นฝาครอบล้อเลดนะคะ
โอ้คืออูดทางไหนเนาะ
ติดแล้วบ่เจ้า ติดแล้วไป
ระดับอาจารย์เนาะ
จ้า ตัวไฟด้านบนนะคะ ตรง หลังคานะคะ ตรงเพดาน ตัวนี้คือ หลอดไม่ติดนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวครอบนะคะ แตกแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ เราดูแลให้เลย คันนี้สีเขียวโกเบนะคะ ไม่ใช่ฟ้าโกเบ ตัวนี้จะออกเขียวกว่า ฟ้านะคะ เป็นอีกหนึ่งสีนะคะ ที่สวยเหมือนกันค่ะลูกค้า แล้วก็ ลูกค้าหลายๆเจ้าเลยนะคะ ก็สั่งสีนี้มา หลายคันอยู่นะคะ ที่ เราทำสีอยู่ด้านในนะคะ โทนสีนี้นะคะ ฮิตมากเลยนะคะ สีฟ้าโกเบ เขียวโกเบ หรือว่าจะเป็นเขียวมิ้นท์นะคะ โทนสีนี้คือได้รับความนิยมมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่แบบดูแล้วคือสวยงามค่ะลูกค้า สวยแบบ ดูแล้วแบบมันโทนแบบสบายตาเย็นตาค่ะ ลูกค้าจะชอบมากเลยนะคะ ตอนนี้ทีมช่างของเรากำลังเร่งมือนะคะ ในการล้างทำความสะอาดรถนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้า คันนี้เจอกันได้อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นฮีโน่เมกาซีรีส์500นะคะ คันนี้เป็นหัวตอนเดียวค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะเป็นเครื่อง JO8C 210 แรงม้านะคะ หัวตอนเดียว ลูกค้าสั่งแต่งเต็มเลยค่ะคันนี้ ส่วนสเปคกระบะของคันนี้นะคะ เป็นสเปคอู่ค่ะ ความยาวกระบะ3.60 เมตรรวมท้ายนะคะ ฝาข้าง 50 ค่ะ ส่วนตัวเสานี่คือ 80 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายเสาของคันนี้ค่ะ ลายเสาของคันนี้ก็จะแกะ ลายนะคะ แกะแบบมาจากรถพ่วงค่ะ ถ้าเป็นโทนแบบลายประมาณนี้นะคะ จะเล่นสีแบบเยอะไม่ได้นะคะ จะดูแล้วมันไม่ work ค่ะลูกค้า คือช่างเขาจะเน้นที่แบบว่าสีสันไม่เยอะนะคะ จะดูแล้วคือแบบโทนที่แบบสายโหดนะคะ ช่วงนี้นะคะ สายโหดมาแรงค่ะ ลูกค้าแบบสวยดุดันนะคะ ไม่ต้องแบบ สีสันเยอะอะค่ะ สไตล์นี้ลูกค้าฮิตมากเลยนะคะ ตอนนี้ ตัดขอบเส้นนะคะด้วยสีดำ แล้วก็ตัวพื้นนะคะ เล่นสีด้วยสีเหลืองนะคะ แล้วก็ลายก็จะเล่นแบบสีตัวรถเลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้าดูได้นะคะ ความคมชัด การแทงลาย ช่างสีของอู่เรานะคะ ถือว่าฝีมือเขาใช้ได้นะคะ นี่ค่ะแลบไปจนถึงจงอางด้านบน ตัดขอบนะคะ เส้นกลางค่ะ ฝาข้างนะคะ อันนี้คือตีเป็นเส้นเลยนะคะ จะไม่แลบเป็นลวดลาย ดูแล้วคือดุดันค่ะ สวยงามอีกแบบนะคะ ลูกค้า รถนะคะ เป็นรถคัสซีนอกค่ะ อู่เราจะเน้นเลยนะคะ เราทำรถคัสซีนอกค่ะ การเดินท่อของคันนี้นะคะ เป็นตัว S ค่ะ 4 นิ้วปลายไทเทนะคะ นี่ค่ะ ช่างก็จะเจาะรูนะคะ ตรงกระดูกฝาข้างทุกช่องนะคะ เพื่อให้น้ำมีที่ระบายออกได้นะคะ
เครื่องร้อนเอาน้ำเดือดเข้ามาได้เลย เพราะว่าทางอู่รับประกันอยู่3 เดือน
ฝาข้างนะคะ ปากนกแก้วงับข้างค่ะ
เพราะว่าเขาบางคน
ลายฝาท้ายนะคะ ลายกลางก็จะเป็นลายเพชรค่ะลูกค้า
เอารถไปใส่ใน2 เดือนอ่ะมันยางขาด
ส่วนที่ติดป้ายทะเบียนก็จะเล่นสี เอานะคะ ไม่มีแบบ
2 เดือนหาเงินได้
ลายธงชาติหรืออะไรนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนก็คือสั่งได้เลย
หลายหมื่นเลยครับ
ส่วนตัว
ไปอาทิตย์นึงเนี่ยแตกมีปัญหาผมเฮ็ดให้ครับ
นี่ค่ะตรงตัวเป้าไอ้ ไฟท้ายนะคะ
บ่ฮู้ว่า
ช่างก็จะแลบลายเล่นแบบไล่สีเอานะคะดูแล้วแบบสวยงามค่ะดุดันเนาะ
บางทีมีคนเขาบ่ฮู้ คนจะพาผมนะครับ บางอย่างมันกินมันแตก
ไม่ซ้ำใครค่ะ
นะครับ ในกรณีตัวนี้นะ
สเปคนะคะก็จะเป็นปาก หูช้างคู่ค่ะลูกค้า เด็ดเพลาดันท้ายค่ะเราก็จะใส่ให้ไปเลยแต่ขอลากจูงหน้าหลังนะคะเราใส่ให้ลูกค้าไปพร้อมเลย
ที่เนี่ยใครอยู่
ชุดไฟนะคะทั้งคันเลยเป็น LED นะคะทั้งคัน
งานมันก็แตกต่างกันเนาะมีงาน มีลายมีอย่าง ตอนนั้นผมก็ใส่4 นิ้วเขาใน3 นิ้วของเขา โอ้ยของเขาใน2 นิ้วตัวเนี้ยใน2 นิ้วครึ่งมันใหญ่กว่ากัน จังหมวกกันยังกะ จังอู้หน่อยๆยังเห็นว่าข้างเขามากเห็นว่าเขาใส่นี่น้อยเลยของผมกะใหญ่เลยเป็นลายออกแถมอยู่
สวยงามค่ะ ราวกันด้านข้างนะคะตัวนี้จะเป็นเลสค่ะ
แต่เขาเข้าใจว่าไม่ได้
แบตเตอรี่นะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 2ลูกนะคะตัวถังน้ำมันค่ะ100
เข้าใจอยู่ว่าเป็นมา
ลิตรนะคะ
เข้าปัน
ก่อนที่จะออกค่ะเราจะแถมน้ำมันให้ลูกค้าไปทุกคันนะคะคันละ
เพราะว่าเป็นมา
1,000 ค่ะ
ดูเขาปันดำนะ
เดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อเลยนะคะ
จะมารวมด้วย
ชุดเบาะค่ะเป็น VIP เต็มเบาะนะคะเป็นด้ายสีน้ำเงินค่ะคันนี้ เป็นชุดเบาะตัวใหม่นะคะตัวนี้ยอดฮิตเลย
เอาไปเถอะ บ่ใส่กิ๊บให้มันครบ
การเก็บรายละเอียดนะคะเอากิบมาใส่เพิ่นนะหากิบมาใส่
บักไร
หากิบมาใส่ก่อนเลย คันนี้ไม่มีผ้าม่านมานะคะ หัวเกียร์แต่งค่ะ เครื่องเล่น MP3 นะคะเราก็ติดตั้งให้ไปพร้อมเลย ลงแว็กเรียบร้อยค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะ ที่พักเท้าค่ะเป็นพื้น VIP นะคะตัวเดิมเราก็แถมให้ไปพร้อมเลย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องของคันนี้ค่ะ6 สูบนะคะ JO8C ค่ะ
อันนี้รัดไปเลยครับให้มันติดกันยังแกะออกเลยเดี๋ยวมันหลุด
210 แรงม้านะคะลูกค้า นี่ค่ะอีกฝั่งนะคะของตัวเครื่องค่ะ ตัวนี้จะเป็นปั๊มสายนะคะลูกค้า
เราจะเรียบร้อย
เป็นอีกรุ่นค่ะที่ลูกค้าจะถามหากันเยอะมากเลยนะคะ JO8C ตัว210 แรงม้านะคะ ขายดีที่สุดเลยค่ะ นี่ค่ะถ้ามีขาดมานะคะเราจะแปะติดให้ลูกค้าไปด้วยนะคะตรงตัวกันความร้อนนะคะใต้หัวเก๋งเนาะ เราไม่แกะของเดิมออกนะคะ เราจะตัด แปะให้ค่ะตามรอยที่แบบมีขาดมานะคะ เราดูแลลูกค้าให้ทุกจุดเลยนะคะน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายค่ะ หม้อน้ำอะไรคือเราเช็คเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่หมดเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ารับรถไป
เช็คฟืนเช็คไฟ
อัดแค่จาระบีค่ะ ลูกค้าไปวิ่งดินได้เลยนะคะ
โอ้ยลงไทย
ตัวไส้ในกรองอากาศเราก็แถมให้ลูกค้าไปพร้อมเลยนะคะ
เช็คฟืนเช็คไฟ
สตาร์ทนะ ตั้งแต่สตาร์ทนะให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่อง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องคันนี้ค่ะ เช็คน้ำเหรอ
เช็คฟืนเช็คไฟรถไฟพางงพาหมาไฟลงไฟเลี้ยว
เช็คไฟเพิ่นก่อน
เอาแล้วเพื่อนเขาไปเนี่ย
จะบอกวิธีการใส่งานเพิ่นหมดแล้วบ่
เอ้ามันเขาไปผมก็ไปบอกลูกค้า
เจ้าบอกวิธีการใส่งานลูกค้าหมดแล้วเนาะ
บอกแล้ว ไหนไม่รู้ไฟไหนไม่รู้ ไหล
เสียงเครื่องค่ะนิ่มๆเลย ท่านใดนะคะที่สนใจรถสวยๆนะคะ จากทางอู่ของเราค่ะ เบอร์โทรอู่ของเรานะคะ 086-329-7855 นะคะ หรือว่า 098-162-8084 นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเรื่องรุ่นรถราคารถแต่ละรุ่นได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์จะซื้อผ่านธกสนะคะ หรือว่าจะซื้อสดค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดนะคะ ปรึกษาทางอู่ของเราได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะลูกค้า โทรมาปรึกษาได้ก่อนเลยนะคะ ทางอู่ของเรายินดีเลยค่ะ ส่วนคันนี้นะคะแม่ค้าจบไปที่ 850,000 บาทถ้วนนะคะ ถือว่าราคาไม่แรงเลยค่ะ สวยงามอีกคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งค่ะ พร้อมค่ะไปลั่นที่จังหวัดสกลนครนะคะ สไตล์การตกแต่งนะคะ แต่ละคัน ลูกค้าสามารถ สั่งได้เลยนะคะ ชอบการตกแต่งอะไรยังไงนะคะ สั่งได้เลย อันนี้คือลูกค้ามาสั่งจองไว้ตั้งแต่หัวลากคัสซีเนาะค่ะแล้วก็สั่งสเปคในการตกแต่งสเปคกระบะอะไรยังไงนะคะ เรียบร้อยค่ะคันนี้ก็จบไปที่ 850,000นะคะ แบบนี้เลย ถือว่าราคาไม่แรงเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามให้ผลงานอู่ร้านกำนันสุดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ